One, two, three, come on!
ย่าละค่ะ
ไหนๆโชว์ของนี่
นี่ค่ะ อันนี้ของบาร์บี้ นี่ก็ของบาร์บี้นะคะ อันนี้ก็ของบาร์บี้ อันนี้ก็ของบาร์บี้ นี่ก็ของบาร์บี้ค่ะ
กระจกส่องมาดิกระจกส่อง
อันนี้ส่องกระจกนะคะส่องกระจกได้ด้วยอะค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบอันสวยๆเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็สวยด้วยค่ะ อันนี้ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
กิฟไม่ใช่
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็สวยด้วยค่ะ อันนี้ที่หนีบผมนะคะ อันนี้ที่หนีบผมหนีบคนเนี่ยค่ะ
หนีบหัว
หนีบหัวคนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันที่สำหรับของจริงค่ะมันก็เป็นของ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นของคนค่ะ อันนี้ก็ไม่เป็นของคนนะคะนี่ของบาร์บี้
โอ้ตั้ง
สำคัญ
เป็นเบาเป็นเบาดี